เมื่อจะต้อง implement PDPA ในระบบงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือว่างาน เอช อาร์ เนี่ย เรื่องหนึ่งที่จะได้รับคำถามมาเป็นประจำเลย จากท่านที่เข้าอบรมหรือแม้แต่จาก สมาชิกนะครับที่ติดตาม Practical PDPA ของเรานะฮะ ก็จะได้รับคำถามว่าเออแล้วไอ้ใบสมัครงานเนี่ยที่เราจะใช้สำหรับ ให้ผู้สมัครงานมากรอกเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือเปล่าเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ต้องบอกว่าต้องปรับแน่ๆนะฮะ ส่วนรายละเอียดจะปรับยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านได้ติดตามนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงใบสมัครงานเนี่ยให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งจะเขียนลงในวารสาร เอช อาร์ Society นะครับของทาง สถาบันฝึกอบรมธรรมนิตินะฮะ ซึ่งก็เป็นวารสารอันหนึ่งที่ผมเองเนี่ยก็จะเขียนในเรื่องของ PDPA นะครับ ลงในวารสารเล่มนั้น ก็เขียนมานานแล้วล่ะฮะ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่เจ็ดหรือตอนที่แปดแล้วล่ะ ก็จะเอาเนื้อหาบางเรื่องนะครับมาเล่าให้ฟัง ว่า เอช อาร์ เองเนี่ยจะต้องปรับปรุงใบสมัครงานอย่างไรบ้างนะครับ ผมคิดว่าในใบสมัครงานเนี่ยควรจะต้องมีการปรับปรุงในหลายเรื่อง เอ๊ะ แล้วทำไมจะต้องปรับปรุงด้วยล่ะ ท่านอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นนะ ก็เพราะว่าอย่างนี้ฮะ เพราะว่า เมื่อเราจะต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราเองจะต้องมาสำรวจดูเนาะว่าตกลง เอกสารก็ดี วิธีปฏิบัติงานอะไรต่างๆของเราหรือ work instruction อะไรต่างๆของเราเนี่ยก็ดี มันมีอะไรที่มันยังไม่สอดคล้อง กับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆกับกรณีนี้นะ สมมติว่าในใบสมัครงานแต่เดิมเราเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลของผู้สมัครงานที่เป็น sensitive data ก็เช่นเราให้เขากรอกว่า กรุ๊ปเลือดหรือหมู่โลหิตของเขาคืออะไร ศาสนาที่นับถือของเขาคืออะไร เชื้อชาติของเขาคืออะไร ไอ้สามอย่างเนี่ยมันเป็น sensitive data ตามมาตรา ยี่สิบหก ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งท่านจำได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ท่านก็จะจำได้อีกเช่นเดียวกันว่า ไอ้การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลแบบเนี้ยคือผู้สมัครงานเนี่ยมันเขียนในใบสมัครแล้วก็ส่งให้เรา พอเราได้รับมันก็เป็นการเก็บรวบรวมถูกต้องไหมฮะ มันก็จะต้อง ขอความยินยอมโดยชัดแจ้งตามมาตรา ยี่สิบหก เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็น sensitive data มันไม่อาจที่จะอ้าง ฐานสัญญาหรือประโยชน์อันชอบธรรม มาอ้างอิงการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นโดยไม่ต้องขอความยอมโดยชัดแจ้งได้ มันไม่เข้าเงื่อนไขของมาตรา ยี่สิบหก นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีข้อความที่เขียนไว้ในใบสมัครงาน ว่าเราอะ ขอความยินยอมในการเก็บรวบรวมรวมทั้งใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในส่วนที่เป็น sensitive data เพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ต้องระบุไว้ด้วยเช่นกัน เพราะมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่า ข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยเนี่ยเราจะต้องเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แล้วเราแจ้งไว้ยังไง เราแจ้งไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ ดังนั้นอย่าลืมเรื่องแบบนี้เด็ดขาดเลย นี่คือตัวอย่างอันนึงเนาะที่ว่าเราเองจะต้องมาปรับปรุง ไม่ได้ปรับปรุงแบบฟอร์มอย่างเดียวนะ มันต้องปรับปรุงวิธีปฏิบัติงานด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะยกตัวอย่าง แต่เดิมเราก็ไม่ได้บอกกับผู้สมัครงานอะไรหรอก แต่คราวนี้เราต้องบอกและต้องแจ้งลงไปใน ประกาศรับสมัครงานด้วยซ้ำไปว่าไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาอ่ะ ที่เขาแนบมาในเรซูเม่หรือเขาแจ้งมาในเรซูเม่นะครับ หากท่านส่งข้อมูลที่เป็น sensitive data มาเนี่ย เราต้องขอความยินยอมประกอบด้วยนะ เพื่อจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าท่านไม่ระบุข้อมูลที่เป็น sensitive data ตามตัวอย่าง เช่นกรุ๊ปเลือด เชื้อชาติ ศาสนาที่นับถือมาให้เราในใบสมัครงานหรือเรซูเม่ของคุณเนี่ย เราก็จะไม่ขอความยินยอมแล้วนะ เราก็จะอ้างประโยชน์อันชอบธรรมของท่านที่ได้รับขององค์กรของเราที่ได้รับเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น ฐานการประมวลผลข้อมูลสำหรับกรณีนี้ นะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะต้องไปปรับแก้ในวิธีปฏิบัติงานของเราให้สอดคล้องกันไปด้วยถูกต้องไหมครับ เอาล่ะ เราก็จะมาสรุปกันสักหน่อยนะครับว่า จุดที่ต้องทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยในใบสมัครงานมันได้แก่อะไรบ้างนะครับ เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเลยก็คือในใบสมัครงานเนี่ย มันควรจะต้องมีการให้ผู้สมัครงานให้ความยินยอม นะครับ ในการ เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าเรายังยืนยันในใบสมัครงานนะว่าเราจะเก็บข้อมูลพวกเชื้อชาติศาสนา ข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลประวัติอาชญากรรม ข้อมูลการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data เนี่ย ถ้าเรายังยืนยันที่จะเก็บเนี่ย เราก็ต้องขอความยินยอมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะตามกฎหมายกำหนดให้เราต้องดำเนินการอย่างนั้น แล้วก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ด้านบนเลย ให้เป็นพื้นที่ที่ผู้สมัครงานเนี่ยจะมากรอก เพื่อให้ความยินยอม คราวนี้การให้ความยินยอมมันต้องเป็นการให้ความยินยอมโดยแจ้งชัดเนาะ มันต้องมีช่องให้เลือกติ๊กว่าให้หรือไม่ให้ ให้หรือไม่ให้ แล้วก็แยกแต่ละลักษณะของข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ก็จะดีมากเลย หรือจะเขียนไปรวมๆก็ได้นะครับ เอาไว้อยากให้ท่านไปติดตามดูในบทความใน วารสาร เอช อาร์ Society อย่างที่ว่าไปเดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดให้นะครับ ถัดมา ในใบสมัครงานใดก็แล้วแต่นะครับ ที่มีการอ้างอิงบุคคลภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการอ้างอิง reference person หรือบุคคลที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นผู้บังคับบัญชา ที่เคยร่วมงานกันมาหรือร่วมงานในปัจจุบันเนี่ย ท่านอย่าลืมว่า ในกรณีนี้เราจะได้ข้อมูลส่วนบุคคล ของ third party หรือบุคคลที่สามเนี่ย มาจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงคือไม่ใช่ข้อมูลเนี่ยมาจาก ผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชาของผู้สมัครงานโดยตรงเนาะ เราต้องปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบห้า แต่มันจะเป็นภาระกับเรามากนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านเองจะต้องไปวางระบบหรือท่านอาจจะต้องไปเขียนในใบสมัครงานว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่ผู้สมัครงานนำมาอ้างอิงในใบสมัครงานเนี่ย คือข้อมูล reference person นะฮะ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลที่สามซึ่ง ผู้สมัครงานเนี่ยมีภาระจะต้องไปขอรับความยินยอม ตามแบบฟอร์มเอกสารที่เรากำหนดไว้ นะครับคือผู้สมัครงานต้องไปขอความยินยอมมา เราก็อาจจะต้องไอ้แนบใบขอความยินยอมเนี่ยเพื่อไปให้ผู้สมัครงานกรอกเราก็ต้องมานั่งออกแบบนะว่าไอ้แบบฟอร์มขอความยินยอมจะเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้ในบางองค์กรบางแห่งเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับคือ ให้ผู้สมัครงานเนี่ย เซ็นรับรองมาว่าตัวเขาได้ไปขอความยินยอม ในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอ้างอิงหรือบุคคลที่สามนั้นมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คงต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า เขารับรองมาเนี่ย แล้วเขาจะมีเอกสารมีข้อมูลอะไรมายืนยันกับเรา โอเคล่ะมันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาหรือวิธีการจัดการที่มันง่าย เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการ สรรหาหรือสัมภาษณ์ต่อไปนะฮะก็เอาแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันแต่ทางที่มันควรจะต้องเป็นเนี่ย ควรต้องเล่นบท play safe นะครับคือจะต้อง มีแบบฟอร์มการขอความยินยอมเนี่ยให้กับ ผู้สมัครงานเนี่ย เอาไปขอความยินยอมจาก reference person หรือบุคคลอ้างอิงนะครับแล้วก็แนบไอการขอความยอมนั้นกลับมาให้เรา ซึ่ง การ play safe เนี่ยมันก็จะยุ่งยากเนาะท่านก็รู้เราก็เข้าใจนะครับว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเพราะว่า บางทีเนี่ยผู้สมัครงานก็อ้างอิงบุคคลอ้างอิงมาที่บุคคลอ้างอิงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าบุคคลอ้างอิงน่ะเขาไม่ยอมให้ระบุมามันจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นประเด็นของผู้สมัครงานเนาะอย่างน้อยที่สุดก็เอาแบบ ที่หลายๆองค์กรทำก็แล้วกันก็คือให้ผู้สมัครงานรับรองมาว่าเขาเนี่ย ขอรับรองว่าได้ไปขอความยอม ในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลจากบุคคลอ้างอิงมาเรียบร้อยแล้วเพื่อให้เรามาโปรเซสต่อเพราะถ้าเราจะต้องไปรอแบบเอกสารอันนั้นมาแนบเนี่ยสงสัยว่ามันน่าจะยุ่งยากแต่วิธีปฏิบัติมันควรจะต้องเป็นอย่างที่ว่าจริงๆนะครับ ถัดมาเนี่ย ควรจะต้องมีข้อความ ที่ระบุว่าผู้สมัครงานรับทราบ privacy notice สำหรับผู้สมัครงานที่เรานิยมเรียกว่า privacy notice for recruitment ซึ่งองค์กรเราจะต้องจัดทำแล้วก็แจ้งให้ผู้สมัครงานทราบหกเรื่องนะครับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม ซึ่งเชื่อว่าท่านน่าจะจำได้อยู่แล้วว่าจะต้องแจ้งเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลต้องแจ้งระยะเวลาในการจัดเก็บ ต้องแจ้ง ผู้ที่สามารถติดต่อได้ต้องแจ้งสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องแจ้ง ฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลกำกับไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะฮะ ท่านลองไปทบทวนดูในเรื่องของ privacy notice ซึ่งได้คุยกันไปอยู่หลายตอนอยู่พอสมควรนะครับใน practical PDPA เนี่ย